สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หลังฝนตกนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ แล้วก็ครูนันนี่จะใส่ปุ๋ยฝรั่ง ก็เลยว่าอยากแนะนำพี่น้องให้รู้จักการ ลดต้นทุนการผลิตในการใส่ปุ๋ยเนาะค่ะบางคนก็รู้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราก็มาแชร์กันเนาะค่ะ การลดต้นทุนการผลิตอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำพี่น้องก็คือการเฮ็ดปุ๋ยผสมเองเนาะค่ะหรือบางคนเพิ่นเอิ้นว่าปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยสั่งตัดก็คือเราเอาแม่ปุ๋ย3ตัวนะคะปุ๋ย N ปุ๋ย K แล้วก็ปุ๋ย P นี่มาผสมกันโดยใช้วิธีการผสมเองแล้วก็คิดอัตราส่วนให้มันได้สูตรปุ๋ยที่เราต้องการเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็อยาก แชร์ประสบการณ์กับพี่น้องนะคะว่าปุ๋ยที่มีในท้องตลาดที่เราไปซื้อหากันนั่น ก็จะ มีสูตรที่พี่น้องเห็นอยู่หน้ากระสอบมันเนาะค่ะมันเป็นเลข3ตัวนั่น บางคนก็รู้แล้วล่ะปุ๋ยเขาจะเขียนเป็นเขาเอิ้นว่าสูตรปุ๋ยนั่นเนาะค่ะเช่นปุ๋ย15 15 15จังซี้เนาะค่ะ ตัวเลข3ตัวนั่นหมายถึงหยัง ตัวเลขตัวที่1 15ตัวแรกก็คือปุ๋ยN เนาะค่ะ N ก็คือปุ๋ยไนโตรเจนไนโตรเจนที่บำรุงใบ บำรุงลำต้น เนาะค่ะอันนี้ แสดงว่าในปุ๋ย100กิโลจะมีปุ๋ยไนโตรเจนอยู่15กิโล นะคะ ตัวที่2ก็คือ P หมายถึงฟอสฟอรัสเนาะค่ะฟอสฟอรัสนั่นจะเป็นปุ๋ยที่บำรุงรากเนาะค่ะบำรุงราก แล้วก็ให้ดอกบ้างนิดหน่อยอันนี้คือ P ฟอสฟอรัสเนาะค่ะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ K คือโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี่จะเป็นปุ๋ย ที่บำรุงผลนะคะบำรุงผลบำรุงหมากบำรุงหน่วยประมาณจังซี้นะคะเวลาเราไปซื้อปุ๋ยเราก็จะเลือกปุ๋ย สูตรตามที่เราจะต้องการที่บำรุง เพื่อ1ก็ให้มันถูกกับต้นไม้ที่เราจะใช้2ก็เพื่อ ลดต้นทุนการผลิตในการใส่ปุ๋ยตัวบำรุง ผลแบบนี้นะคะเราก็ต้องเลือกปุ๋ยที่มันสูตรทั้งหลังสูงเช่นปุ๋ยที่จะมาใส่ฝรั่งตัวนี้เนาะค่ะก็คือปุ๋ยที่สูตร8 24 24หาลางเทื่อเวลาเราไปซื้อปุ๋ยสูตรที่เราต้องการน่ะมันก็จะบ่มีขายหรือบางเทื่อมีแต่ว่าราคามันก็แพงเนาะค่ะมื้อนี้ครูนันจะมาแนะนำวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่เราจะลดต้นทุนการผลิต เนาะค่ะก็คือเอาปุ๋ยมาผสมเองอย่างเช่นนี้เนาะค่ะ ปุ๋ยที่ครูนันผสมไว้นี่ ก็ วิธีผสมก็บ่ยากค่ะเพราะว่าทุกมื้อนี้นั่นเราจะบ่ต้องคำนวณเองเขาจะมีแอป ที่ใช้ในการผสมปุ๋ยเลยก็เป็นแอปที่ใช้ผสมปุ๋ยอยู่ในโทรศัพท์มือถือเรานี่ล่ะค่ะเรา ก็ไปเบิ่งเลยว่าเราอยากได้ปุ๋ยสูตรหยังเนาะค่ะ ก็สามารถเอาแอปตัวนี้มา ใส่สูตรเข้าไปแล้วก็สามารถคำนวณได้เลยเนาะค่ะมาเบิ่งตัวอย่างกัน ค่ะสำหรับแอปที่ใช้ในการ ผสมปุ๋ยใช้เองเนาะค่ะก็เป็นแอปนี้เนาะค่ะ แอป Mix Fertilizer เนาะค่ะ FK แอปตัวนี้ค่ะเราโหลดมาแล้วเราก็เข้าไปได้เลยค่ะแอปข้อดีของแอปตัวนี้ก็คือ เราบ่มีเน็ตเราก็สามารถใช้แอปตัวนี้ได้เนาะค่ะ เวลาเราคำนวณสูตรปุ๋ยเนาะค่ะเราก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลย8 24 24ก็คือเราต้องการปุ๋ยN ไนโตรเจนแค่ 8% เนาะค่ะฟอสฟอรัสอีก 24% แล้วก็โพแทสเซียมอีก 24% ใน ปุ๋ย100กิโลเนาะค่ะแต่ว่าปุ๋ย100กิโลเนี่ยมันหลายโพดสำหรับเราเราก็เอาต้องการแค่5กิโลเนาะค่ะ เราก็กดเลข5ลงไป ค่ะ100กิโล กดเลข5เลข5เนาะค่ะ ไนโตรเจนมันจะมีอยู่2สูตรเนาะค่ะสูตร4600กับ2100แต่ว่าของคุณนั่นมีก็คือ4600เราก็เลือกเอา4600เลือกเอาแบบกดเลือกเลย เมื่อได้แล้วเราก็กด Calculator ตรงนี้ค่ะ Calculator เพื่อให้เขาคำนวณให้เนาะค่ะ ก็เมื่อคำนวณแล้วเราก็จะได้แบบนี้ล่ะค่ะ18 46 0เราก็จะ5กิโลเดี๋ยวเราใส่ 2.61 กิโลเนาะค่ะ ปุ๋ยสูตร0060เราใส่อยู่2กิโลเนาะค่ะ สำหรับข้างล่างนี่คือฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ก็คือสารที่เอามาเติมเต็มให้ปุ๋ยครบตามจำนวนเนาะค่ะอันนี้เป็นปุ๋ย5กิโลเนาะค่ะปุ๋ย5กิโลเราจะใส่สารเติมเต็ม เข้าไปอยู่ 0.54 0.54 นี่ก็คือ เราใส่หยังก็ได้ครูนันก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดไป 0.54 กิโล เนาะค่ะรวมแล้วมันก็จะเป็น ถ้าบ่ใส่สารเติมเต็มเข้าไปมันจะได้ 4.46 กิโลกรัมเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเราใส่สารเติมเต็มขี้ไก่อัดเม็ดเข้าไปมันก็จะพอดีเป็น5กิโล อันนี้ก็เป็นการคำนวณปุ๋ยที่ง่ายๆเราบ่ต้อง ใส่เครื่องคิดเลขเนาะค่ะมีแอปแนะนำให้ใช้ประมาณนี้เนาะค่ะก็พี่น้องลองไปใช้เบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดปุ๋ยออกมาใช้เองแล้วมันก็จะ ลดต้นทุนการผลิตอย่างเช่น แม่ปุ๋ยเนาะค่ะแม่ปุ๋ยสูตร4600จั่งซี้เนาะค่ะ เอามาผสมกับปุ๋ยอื่นได้แม่ปุ๋ยสูตร18 46 0เนาะค่ะ แล้วก็แม่ปุ๋ยสูตร 0060 เราจะ ใช้ปุ๋ยสูตรใดเราก็เข้ามาคำนวณตรงนี้เลยเนาะค่ะก็กรอกเข้าไปแล้วก็สามารถคำนวณได้ แล้วก็ปุ๋ยกระสอบหนึ่งแม่ปุ๋ยกระสอบหนึ่ง ใน3ตัวนี้ ใช้ได้เกือบปีพู้นล่ะค่ะถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาเทื่อเดียวเนาะค่ะซื้อมาเป็นกระสอบ บางคนเพิ่นก็ใช้แอปตัวอื่นก็สามารถใช้ได้คือกันคำนวณประมาณเดียวกันเนาะค่ะ อันนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่ครูนันได้เฮ็ดไว้ในสวนของเราเนาะค่ะถ้าแม่นว่าความรู้ตัวนั้นเป็นความรู้ที่เก่าไปแล้วก็ พี่น้องสามารถบอกแล้วก็คอมเมนต์กันได้เนาะค่ะแชร์ประสบการณ์ให้สู่กันเนาะค่ะแต่ว่าถ้าแม่นว่ามันมีประโยชน์กับพี่น้องก็ฝากกดติดตามให้แหน่ค่ะเพราะว่าหากครั้งต่อไปเราได้นำเสนอสิ่งดีๆที่สวนเราเฮ็ดก็พี่น้องจะบ่ได้พลาดในการติดตามในครั้งต่อไปค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ